นี่เมียคุณวัดเหรอพี่อมยิ้ม
น่าเสียดายอะแต่งงานแล้ว
โห นางก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย เอาน้ำมาสาดพี่ดาวแบบไม่เกรงใจผัวตัวเองที่ยืนอยู่เลยอะ
นี่แหละเขาเรียกว่าเมียหลวงยืนหนึ่ง
งั้นแบบนี้ก็แสดงว่าพี่ดาวกับคุณวัดแอบกินกันอย่างนั้นเหรอ
นี่โดนขนาดนี้แล้วอ่ะก็คงจะใช่แหละ นี่น่าเอาใจคุณเพลิดคุณเผาหน้าดูเพราะหวังว่าอยากจะกินหลานชายเขาไง ฉันเนี่ยตังหงิดตังหงิดมาตั้งแต่งานวันเกิดนางดาราชาแล้วนะว่าทำไมคุณวัดจะต้องยกเค้กไปเซอร์ไพรส์มันด้วยอ่ะ
ทำไมพวกเธอต้องเผือกกันด้วยวะ
อุ๊ย สุนัขรับใช้มาแล้ว
นี่ จะพูดเกินไปแล้วนะ
ทำไมอ่ะหรือว่าไม่จริง นี่ เขาให้อาหารวันละกี่มื้อหรอถึงได้เชื่องแล้วก็เชื่อฟังดีจังเลยอะ
พี่หนูดาวไม่ต้องให้อาหารฉัน ฉันก็เชื่อฟัง เพราะพี่หนูดาวเป็นคนดี ไม่เหมือนอย่างที่พวกแกพูด
ดีเพราะเอาหน้าสิใช่ไหม
นางอมยิ้ม นางเนรคุณ พี่หนูดาวช่วยแกตั้งกี่ครั้งอะทำไมไม่สำนึกบุญคุณบ้าง กลับมาเต้าข่าวมั่วๆให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้เต้าข่าวมั่วทุกอย่างที่ฉันพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
ถ้าแกยังไม่หยุดพูดอะฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะ
ทำไมฉันจะพูดแกจะทำไมฉัน
ฮะ ไม่ได้จะทำอะไร แต่ว่าจะทำแบบนี้
ไม่ต้อง
ทำไม โดนน้ำราดหัวตัวเองบ้างรู้สึกยังไงบ้าง เย็นสดชื่นดีไหมล่ะ หืม ยิ้ม
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ทำไมไม่ห้าม มัวแต่ยืนเฉยอยู่นั่นแหละ ใบตองอมยิ้มหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ พี่บอกให้ปล่อย
โอ๊ยพี่ดาวก็บอกให้ใบตองปล่อยอมยิ้มก่อนสิ
เรื่องอะไรจะปล่อยแกแล้วปล่อยก่อน
ปล่อยพร้อมๆกันทั้งคู่นั่นแหละ
ไม่
ใบตองออกมานี่ไม่เอาปล่อยปล่อยมือเขาสิ
พี่หนูดาว พี่หนูดาวเป็นไรไหมคะ นางอมยิ้มมันจะเกินไปแล้วนะ
โอ๊ย พี่หนูดาวคะอมยิ้มขอโทษนะคะอมยิ้มไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ ขอโทษนะคะ
ตอแหล
BugabooInter